นักร้องคนต่อไปเป็นนักร้อง สันพภูมิครับสันพภูมิ พร้อมไหมครับคุณพร้อมไหมฮะ
ผมถอนดีกว่าครับ
จะจะถอนทำไมล่ะครับ
ก็ร้องมันตกร่องร้องแล้วมันตกร่องครับ
ร้องแล้วมันตกร่อง เอ๊ะตกร่องยังไงไหนลองร้องดูสิครับ
ครับ
ฟังฟังกัน
คราวคราวเงียบหายไปสองสามปี
ไม่เห็นตกตกร่องเลย
นึกว่าไปได้ดี โอ้สีนอวองมาขายตัวพ่อแม่แหวงอยู่นะ ให้พี่มาวาตามมาวาจนทั่วมาพบกับภาพทุนหัวขายตัวมัวชาวายในบ้าวาวา โอ้เป็นเพียงนิวีเชียวหรือแฟนเรา ซีวีไม่น่าว่ามุฮัมมัดว่าเวากินคราวนะว่าว่าความกามกามาวา ที่ตะวังตะลุวง ก็วาดไม่ถึงว่าสิวีวีจากลา